ทำงี้ได้ไหมจมูก ไม่ใช่ทำงี้ได้ ไม่ใช่อย่างนี้ ยากใช่ไหม advance น้อง advance
ถอยห่างไม่ถอยห่าง
กลัวเนาะ
ถอยห่าง
น่ากลัวใช่ไหม
เอาใหม่นะใหม่นะเอาใหม่นะใครทำใครทำได้เหมือนกันเอาใหม่เอาจมูกก่อน อาชนะ
ชนะแล้วโอเค
อาชนะ อาชนะเอ
โอเค วันนี้ขอบคุณโรงเรียนกับ
เฮ้ยคนแม่เอาใหม่สิ เฮ้ยโห ทำได้ไงวะไม่น่าเชื่อเลย น่ารักว่ะ